สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ นี่ค่ะ มาดูที่ตลาดน้อยนะคะ หลังตลาดน้อยนะคะ นี่ค่ะ มาดูแม่ดา ทำแปลงผักปลูกผักอีกแล้วนะคะ เป็นผักคะน้านะคะ นี่ค่ะ ผักคะน้านะคะ มาปลูกที่หลังตลาดน้อยนะคะ ตอนนั้นแม่ดาก็ปลูกผักไปแล้วนะคะ แต่ก็กินหมดแล้วกินหมดแล้วแล้วก็ปลูกอีกนะคะ ปลูกใหม่นะคะแม่ดา แม่ดาปลูกผักอะไรก็ขึ้นหมดเลยนะคะ นี่ หลังตลาดนะคะที่นี่ค่ะ ปลูกผักคะน้านะคะ ก็ไปหย่อนหย่อนมาที่นะคะ ปาร์ตี้สวนผักของเรานั่นแหละค่ะ มันออกเยอะก็เลยหย่อนหย่อนมาปลูกที่นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแปลงผักคะน้านะคะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ แต่พอนะคะ ตอนนี้ยังสายๆแล้วนะคะ ปลูกเมื่อเช้านี้เองนะคะแม่ดาเพิ่งปลูกเมื่อเช้านี้นะคะ รอดูนะคะว่าจะโตขนาดไหนนะคะ ตอนนี้ปลูกปลูกตอนเช้า แต่ตอนนี้สายๆมามันก็เหี่ยว แห้งเหี่ยวแบบนี้แหละค่ะ รอดูนะคะว่าจะโตนะคะ จะงามขนาดไหนนะคะ แต่แม่ดานะคะ ปลูกอะไรนะคะ งามหมดเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังตลาดน้อยนะคะ เพราะว่ามีน้ำมีอะไร มีมะเขือแล้วก็มีมะละกอนะคะ หลังนี้นะคะ แล้วก็ปลูกผักอีกแล้วนะคะแม่ดานี่นะคะ ปลูกผักคะน้านะคะ เมื่อเช้านี้เองนะคะ ตอนสายๆนี่ก็มันก็จะเหี่ยวแล้วค่ะ รอดูตอนเย็นนะคะสดชื่นนะคะ เพราะว่า บรรยากาศตอนแดดๆนี้มันก็ อ่อนแอแบบนี้แหละค่ะ เป็นผักคะน้านะคะแม่ดาปลูก นี่ค่ะ มีมะละกอนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ หลังอยู่ที่หลังตลาดน้อยนะคะ หลายอย่างอยู่นะคะมะเขือก็ปลูกใหญ่แล้วค่ะ พริกแม่ดาก็ปลูกเด้อค่ะ ออกลูกแล้วออกหมากแล้วนะคะ รอดูนะคะว่าค่ะ ผักคะน้าของแม่ดาว ถ้าโตแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ รอดูนะคะ แต่แม่ดาก็ค่ะ ไม่ได้ปลูกขายนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ YouTube นี่แหละค่ะ กินด้วยกัน อืมจะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือก็พอกินกับป่นกับอะไรได้อยู่นะคะ เพราะว่า กินบ่อยๆนะคะ มันก็ค่ะ มันก็จะไม่แก่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกเมื่อเช้านี้เองนะคะ เป็นสองแปลงนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ มันก็จะสดชื่นนะคะ แต่ตอนนี้มันก็เหี่ยวค่ะ แดดออกแล้วมันก็เหี่ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ รอดูนะคะ แม่ดานะคะ เป็นคนปลูกนะคะ เพราะว่าแม่ดาเป็นคนขยันค่ะ จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ทุกวันเลยนะคะ แม่ดา อืม พริกก็ได้กินแล้ว มะเขือก็ได้กินแล้วนะคะ มันก็เป็น พอประทังชีวิตไปนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีบางทีก็ไม่มีเงินซื้อนะคะ ก็เลยมาเก็บ มะเขือ มาเก็บผักแถวนี้นะคะ ไปกินกันนะคะ มะละกอนะคะ อยู่ที่นั่นนะคะ เป็นดกมากเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะ ยังเริ่มออกดอกแล้ว ยังไม่เป็นหมากนะคะ เริ่มออกดอกออกผลแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้กินนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้นะคะ มาอยู่ที่นะคะ สวนผักนะคะ ไป ไปเอาที่ปาร์ตี้สวนผักนะคะ มาปลูกนะคะ เหี่ยวแบบนี้นะคะ แต่พอ ตอนเย็นๆนะคะ มันก็จะ รดน้ำอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ